สวัสดีครับผม คลิปนี้นะครับ ผมมีเรื่องจะสารภาพนะฮะ เรื่องที่ผมเนี่ย ไม่ได้เล่นเกมนี้เลยเนี่ย ไม่ใช่เพราะว่าผมไม่ค่อยว่างนะฮะ แต่ผมมาเล่นนอกรอบนะครับผม <laughs> ผมไปแอบเล่นนอกรอบมานะครับ เล่นนอกรอบนี่หมายถึงว่า ก็คือผมไปเอาตัวละครปั๊มมาหลายๆตัวอยู่นะฮะนี่สังเกตได้ว่าจะมีตัวละครที่ผมเล่นเลเวล50หลายตัวอยู่นะ มีประมาณนี้นะครับ ใช่มีประมาณนี้นะฮะแล้วก็คลิปนี้เนี่ยผมจะมาลองเล่นด่านที่มีความท้าทายนะครับ ก็คือด่านนี้นะฮะ stage นี้เลยนะท้าทายตรงที่ตัวละครผมเนี่ย damage มีแค่นี้นะมีแค่นี้ ส่วนฝั่งนู้นเนี่ยมหาโลมโหฬาร <laughs> แล้วเกียร์ที่ผมใช้เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ ผมก็ใช้ประมาณนี้เลยนะ แต่ละตัวนะครับ ซึ่งผลลัพธ์เนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ มันจะแพ้หรือเปล่า แต่ผมคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะบอกว่าก็คงแพ้แหละมั้ง เพราะมันค่าพลังมันต่างกันมากเกินไปนะครับ คือแค่พลังคือแค่ค่าพลังห่างกันหมื่นสองหมื่นเนี่ยก็น่ากลัวแล้วนะ แต่นี่มันห่างกันแบบแทบจะครึ่งต่อครึ่งเลยนะชนะได้จริงเหรอ สงสัยแล้วใช่ไหมไป มันจะชนะได้จริงเหรอ ไหนดูซิสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะ ดู อย่ามองแค่นอกกาย ดูข้างในมันก่อนปุ๊บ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 เอ้าไม่200ละพี่ตึ๊บไม่ทันอ่ะบล็อก skill หนึ่งนั่นแหละเราต้องเรียนแบบ bot นะฮะบล็อกโจมตีนั่นแหละแล้วก็ skill หนึ่งไปเลยตายไปซะนี่ไงดูดมาน่ะอุ้ย skill หนึ่งนั่นแหละค่าเยอะนะใช่ไหมก็โดนไปสิดูมาหน้าเอาไม่ทันละเวนโอเคทันไปซะเป็นตัวเป็นตัวเป็นตัวด่วนโอเคให้มันอมตะไปนะครับ เราก็รอบล็อก damage ไปนะฮะ skill มาพี่นั่นแหละ skill มานั่นแหละ skill มานั่นแหละหมดยังหมดยังพี่ยังไม่หมดนั่นแหละใส่ไปเอาหมดแล้วเรียบร้อย ถ้ารอดไม่รู้จะยังไงแล้ว จัดอีกสักรอบไป ปึ๊บปึ๊บป้าเราต้องจัดการเจ้าไนท์วิงก่อนนะครับ เพราะว่า combo ของพี่แกเนี่ย มันจะกวนประสาทนิดนึงนะ ปึ๊บบล็อกเหรอ โอ้ยจะตายเอานะเนี่ย บล็อกมา นั่นแหละ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บลุกมาลุกมา นั่นแหละ หิวเลือดไม่ติดนะ ปึ๊บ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  skill หนึ่ง ปึ๊บ มาแล้ว combo นั่นแหละไม่ทันหรอกน้อง นี่ไม่ทันหรอก ดูมานะดูมานะเอาไม่ทันละกด skill 3ดีกว่า เอาจริงๆครับคือผมมือลั่นนะครับตะกี้นี้ไม่ได้กด skill 3หรอกผมมือลั่นเฉยๆนะ โอเคกะจะแบบจบสวยๆแต่ก็สวยแล้วนะครับ มันดูง่ายจังเลยนะ <laughs> มันดูง่ายจังเลยอ่ะโอ้โหแต่นี่มันเซตสายฟ้านะฮะ จะขนาดไหนนะ ถ้ามันบล็อกนะผมใช้ skill หนึ่งเลย เรารอบล็อกก่อน นั่นแหละแล้วก็ skill ไป ปึ๊บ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  บล็อก นั่นแหละ บล็อกไหมอ๋อเฮ้ยลืม skill มี skill นี่หว่า นั่นแหละเรียบร้อยผมเลยกด skill หนึ่งย้ำๆเลยนะตอนที่มันจะใช้ท่า combo ของมันเนี่ยทันอีกอะโอ้โห ปึ๊บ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  ทันไหมเออนั่นแหละผมกด skill หนึ่งย้ำๆนะครับ แบบมันเกิดช่องว่างอยู่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่ทันแล้ว ดูมานะดูมานะเออ ปึ๊บบล็อกทัน หมดแล้วนั่นแหละเฮ้ย เว้น อือหือกระตุกมากนะครับ 1 2 3 1 2 3 1 2 3อ๋อไม่โดน เอ้ยจะปั๊มเวลไม่ได้มันจะปั๊ม mana ผมนะครับ มันปั๊ม stamina ผมใหญ่เลย ตายซะ จะเรียกสรุปจะเรียก mana แล้วซื้อ stamina เออเรียกทั้งสองอย่างนะฮะ โอเคด่านต่อไปเจอพี่เอเรสนะครับกับเซตนินจาอีกแล้วนะฮะ นินจานินจาไนวิงกับแคทวูแมนนินจา ไปไป ถ้ามันบล็อกมานี่ผมใช้ skill ทันทีนะครับ ปึ๊บ นั่นแหละ เฮ้ยทำไหมเอ้ย อุ้ย เกือบแล้ว เฮ้ย นั่นแหละ ผมเอาเกียร์มาเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลย นะครับ เอาเกียร์มาเพื่อให้แคทแมนดูด mana แต่ก็ดูดไม่ติดนะฮะ เพราะเกียร์ที่ผมใส่มาเนี่ย มันจะไม่สามารถดูด mana ได้แถม mana จะเพิ่มอีกต่างหากนะ อุ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามี skill ของนายวิงอยู่นะครับ ไม่รอดหรอก ตาย โอ้ยเหนื่อยจริงเล่นเกมนี้ มา เสียสักทีนึง อุ้ย <laughs> เฮ้ยเวละเวแล้วแคทแมนตายตัวแบกไม่มีนะครับจะช่วย จะเล่นยังไงฮะเนี่ย อุ้ยรอดเฉย เอ้า <laughs> เพราะว่าแคทแมนคือตัวแบกนะครับความลับคือแคทแมนตัวแบกนะครับ ที่ผมเอาไนท์วิงมานี่ไม่ใช่ช่วยต่อสู้ซะเสมอไปนะผมเอามาช่วย combo เฉยๆนะฮะตัวแบกจริงๆเลยคือแคทแมนนะครับ เมื่อไหร่จะหมดเนี่ยโอเค ตายอะไรพวกนี้นะครับ มาแบกอดัมนะฮะ ปึ๊บเรียบร้อย แล้วการเก็บสะสมพลังของแคทแมนมันง่ายด้วยนะฮะ skill หนึ่งนี่ปาดปาดปาดไม่กี่ทีก็อ่ะ มัวแต่คุยเรียบร้อยดีครับ หมดเลยนะ ดีนะมี skill ไนท์วิงช่วย อึ๊บ ตายซะ ไม่ตายหรอกตัวแบกเลยขึ้น แคทแมนนะ คือเบิร์ดเอ้า <laughs> โดนฟ้าผ่าของซาแซมนะครับ เอามันบล็อกทันอีก ตายแน่นะครับ กระโดด combo นิดเดียวเอง โอ้ ไม่มีตัวแบกแล้วทำไงครับเนี่ย โอ้ย โอ้ย สักที อย่าบล็อก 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 แคทวูแมนตายคือจบ จบไหม เออ อย่า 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 เอ้ย เฮ้ย อัน เฮ้ย จะตาย อย่า โอ้ โอ้ มันติด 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 โอ้โห ไม่เข้าเลยครับพี่ชาย ไม่เข้าเลยนะพี่ชาย ไม่เข้าเลยพี่ชายเอ้ย โอ้โห เห็นเลือดแล้วรู้ชะตากรรม มาลองอีกทีดิ ตัว damage ตัวเดียวก็คือแคทวูแมนนะ เนี่ยนะ อย่าให้แคทวูแมนตาย ปุ๊บ ต้องกะจังหวะให้ทันอีกนะครับ ปุ๊บ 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 บล็อก สกิลหนึ่ง ไป ลูด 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 เอาละ บล็อก อย่าเปลี่ยนตัวเชียวล่ะ ตายซะ ดูดมานะ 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 ดูดไป ตีมา อึ๊บ นั่นแหละ อึ๊บ อย่าให้แคทวูแมนตาย อย่าให้แคทวูแมนตาย เปลี่ยนตัวเหรอ ตายซะ เอ้ย เออ เออ ตะกี้ทำอะไร เก่งนักเหรอ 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 นี่เล่นบั๊กไปทีนี่ไง <laughs> เก่งนักเหรอ มาดิครับ เหมือนลอยเว้ย โอ้โห มา ไม่เคยกลัว Begin เริ่มได้ เอาไปเลยจัดไปลูกพี่ บล็อกมาเอาไม่บล็อกวะ เอ้ย เอ้ย เอาเฮ้ย ไม่ได้ใช้ skill เลยพี่ พอใช้ skill พี่ก็บล็อกผมอ่ะ อย่าบล็อก เออ เอ้ย โดนบล็อกโดนบล็อก โดนบล็อก skill 2อ่ะ เรามาโดนบล็อก skill 2เป็น skill ของคาร์แมน ยังไง เออย่าย่าย่า ดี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  อืม อืม อ้าย รอด นั่นแหละ เออ อืม อืม บล็อก เออ เอา <laughs> โดนเกาะสะท้อนไปนะครับ โดนเกาะสะท้อนไปนะ นี่ไงโดนเกาะสะท้อนไงยังไม่ได้ทำอะไรเลย โอ้ยจานสุดท้ายแล้ว โอ้ เดี๋ยวนะเซตเนี่ยมันเคยเจอแล้วนี่หว่า มาในเมื่อเราเคยเจอมาแล้วเราชนะมาแล้วเราจะกลัวอะไรล่ะก็มาดิ มาเลยน้อง เออ อืม เอ้ย ไม่ ตาย เงี้ยวไม่หนึ่งทีเฮ้ย นั่นแหละกำลังรอมานานเลยเนาะ กำลังรอมานานเลย เออ นั่นแหละไม่บล็อกด้วย เสร็จโจร อุ้ย อ๋อไม่ โอ้โหอุ้ยบล็อกบล็อกบล็อกสิโอ้ไม่บล็อกวะ ดีนะมันใช้แค่ skill หนึ่งนะครับ ทำไมพี่แกเขารีบไปใช้ชาแซมอะไรทั้งที่ชาแซมก็จะตายอยู่แล้วนะเนี่ย เสีย skill ฟรีๆเลยนะครับ อ้าวจบแล้วเหรอ skill 2 <laughs> เลย เอ้ย ไม่ถึงนะ เออไม่ทันหรอก กำลังรออยู่เลย มัวทำอะไร โอ้โห เก็บสามครับ เก็บสามครับ โอ้ เอาละฮะก็จบกันไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม ขอบคุณทุกๆคนนะที่ติดตามเสมอมา แล้วก็ผมจะพยายามทำคลิป แบบนี้อยู่บ่อยๆนะฮะ แล้วก็ จะขยันทำคลิปนะฮะแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยผมใกล้จะไปทำงานแล้วนะครับ ผมใกล้จะได้ไปฝึกงานนะครับ ที่กรุงเทพนะฮะ ผมอาจจะลงคลิปไม่บ่อยแล้วนะครับเพราะอาจจะไม่มีลงคลิปนานอยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่าผมต้องทำงานเก็บเงินเนาะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมกำลังอยู่วัยฝึกงานนะครับ ต้อง ขอขอบคุณครับสำหรับ พี่ๆนะครับ แล้วก็น้องๆที่ติดตามผมเสมอมานะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ